แกมันได้เอาศพเราวาง zero point ดักไว้ไม่เอารถมันมาแบบยิงได้อะ
ก็ผมไม่ได้ยินว่ะ
พี่เจสอยู่ไหนพี่เจส
เมื่อวาน
เอออยู่นี่ไง
ร้านนะ
ร้านอยู่แล้วร้านอยู่แล้ว
โอเค
เฮีย
สวยลุง
ไม่เบาไม่ได้ยินนะ
ก็กูยังไม่ได้เปิดกูยังไม่ได้ปรับไง
คือโปเต้
ไม่เบานะพี่ไม่เบานะเว้ยไม่เบานะเว้ย
กูยังไม่ได้ปรับ
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
อย่าประมาทใช่อย่าประมาท
ช่วยกันนะเว้ย
มันไม่มีคุยเลยแต่ว่าอย่าประมาทก็พอแค่นั้น
ด้วยชุบด้วย
มึงอุ้มเพื่อนให้ก็น้ำพอเว้ย
รักเพื่อนเยอะๆรักเพื่อนเยอะๆอย่าห่วงบับมาก
ขาดใครปะขาดใครปะขาดใครปะครบใช่ปะในวอลกดบอยครบดิในวอลกี่คนวะมึงนับดิ
กูเจอไอโฟนอยู่ทะเลทรายนะน่าจะกำลังขับมา
แน่นอยู่ไหม
โอเค
กดหัวค้าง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 
ครบแล้ว
อยู่ไหนอะอยู่ไหนกันอะร้านโรงพยาบาลพี่ร้านโรงพยาบาลร้านประธานโรงพยาบาล
ไม่เรียกกูเลยนะไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
รถพี่แจ็คพี่ตีสาวไปเห็นแวะจีบสาวอยู่หลัดกลาง
โอ้โหแดงนะ
เฮ้ยทำไมกูนับมันยังไม่ครบวะ40
เยอะอะไร
มันขึ้นลงอยู่ใน
มึงนับ
ตลอดเยอะ
ไม่ไอ้ไม่โฟนไอ้นี่โฟนผีอ่ะโฟนผีมันเข้าวอไม่ได้
เราขอหยิบน้ำแป๊บนึงนะ1 นาที
เออ39แล้ว
1 นาทีเร็วๆด้วย1 นาทีหยิบน้ำมาเร็ว
ไอ โฟนอยู่ในวงแล้วนี่ไอโฟนอยู่ข้างนี้ข้าง
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เออ39แล้ว
มึงขับตรงมาเรื่อยๆเจอร้านมือสองอ่ะไอเจอร้านเนี่ย
ขับตรงไปเรื่อยๆเจอร้านมือสองขับตรงไปเรื่อยๆเจอร้านมือสอง
ลามชนเพื่อนใหม่ลามชนเพื่อนใหม่ลาม
เอ้ยไม่ได้ชนเลยเพื่อนไม่ได้ชนเลยเพื่อน
สามดอ
แข่งมัน
ไป
ไป
ตั้งใจตั้งใจ
เฮ้ยแจ็คแจ็คยิงกูหน้าส้มไอ้แจ็คโอ้ยแจ็คติดเล่นจัดโอ้
ไป
แตกอีก
ไปกลางนะไปด้วยกันนะ
อยู่หลังสุด
กลางมึงวิ่งไปทางเดียวกันนะเว้ยทำไมเวลากูพูดอ่ะแล้วด้านหลังมึงทำไมมึงขับคุยเลยช้าจังวะมึงขับให้มันไวกว่านี้มันไม่ได้ใช่ป่ะหรืออะไรวะมึงรออะไรมึงรอปิดอะไรวะด้านหลังอ่ะ
คนนึงรอแป๊บ
มึงขับขึ้นมาให้มันกองกันเร็วๆไม่ได้หรอ
นายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้ยี่ลาวนี่ไม่ฟัง
เร็วๆหน่อยเวลาพูดอะไรอ่ะมึงเหมือนมึงก็แบบเหมือนไม่ได้เตื้องอ่ะ
เออเอาง่ายจริงก็ตั้มเหมือนคนเอ๋อเนาะ
ให้มันนี้หน่อยถ้าไม่ได้เล่นปืนหรือเล่นตัวแบบท้ายหรืออะไรมึงขับให้มันไวๆหน่อยเว้ยไอ้มี่มายัง
ไอ้มี่
เหลือไอ้มี่อ่ะ
เหมือนนะมีเหมือนนะตัวนึงนะเบาเลือด
หนึ่งนาที
เหมือนนะ
เวลาเขาลงก็ได้ถ้ากูไม่ลงมึงไม่ต้องสั่งให้กูลงนะกูหามุมอยู่จะเล่นไม่ต้องสั่งให้กูลงนะ
อย่าเล่นปืนแล้วกัน
โดมาแล้วพี่มาแล้วอยู่ไหนกัน
ตรงมาเรื่อย
พี่เกมกดล็อกรถไว้เลยพี่กดล็อก
ๆพื้นที่เยอะนี่งานนี่เลยนะงานดีเลย
รถอะ
เรียบร้อย
เล่นนะ
ไม่ถ้าสมมติว่าตายไวโดนเอาศพไปหาศพเพื่อนไม่เจอมึงซวยเหมือนกันนะบอกให้ดูศพเพื่อนเยอะๆนะเว้ย
สนามบินเราซ้อมมาแล้ว
อย่าปล่อยเพื่อนอย่าปล่อยเพื่อนโดนเอาออกไปนะโฟกัสเพื่อนเป็นหลัก
อุ้มเพื่อนให้ไวนะเปบ้าทุกคนนะเว้ย
บูทร้อยเข้าหันเข้าเมืองถ้าโดนถ้าไม่อยากโดนบูทร้อยก็
อย่าตาย damage อะมึงต้องตบเกาะตลอดนะไม่แบบ
อย่าตาย damage
มีมาแล้วใช่ไหมมีมาแล้วใช่ไหม
ถ้าเอาศพออกนอกวงไม่ได้หาบ้านกักนะหาบ้านอย่าไปกัก
เอาง่ายๆถ้าเกิดรู้ว่าเพื่อนเริ่มหายหรืออะไรมีตามีปากแหกปากออกมาเลยว่าเพื่อนอะไรหรืออะไรต้องตามนะเว้ยขับเลนขวาทุกคนฟังกูขวาขวาให้หมด
เลนขวาขับขึ้นมา
ขวาให้หมดขวาให้หมด
มันไม่มีคุยเลยอย่าประมาท
ชะลอชะลอ
ขวาให้หมด
อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
รอตรงไปเรื่อยๆลงไปแล้วตรงไปเรื่อยๆมันจะมีประตูรอข้ามขับเข้าประตูไปเลย
ไปเรื่อยไปเรื่อยมีประตูรอเข้าตามบอก
ลงตรงไหน
ด้านหลังไม่ต้องเว้นช่วงเยอะมันห่าง
จะมึงชนทำไมล่ะเอาไอ้บ้า
แล้วมึงจะเลี้ยวมาทำไมอ่ะตรงไปดิ
มาข้างหลัง
อะไรอ่ะ
เร็วเร็วตรงไปมันมีประตูตรงไปดิ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้ยังไม่ลงสะพานมาหน้าประตูเน้นขอไฟมากกว่าบัมนะ
จอดเฮ้ยมึงจะขับไปถึงไหนมึงจะขับไปถึงไหนขับไปถึงไหนรอเพื่อนด้วยดิ
มาหน่อยเว้ยดีเพชรไอ้สัตว์
มาดิมาดิเข้ามาดิ
ตื่นนะตื่นนะฟังนะตื่นนะไอ้เหี้ยใครตื่นนะ
ตื่นนะตื่นนะ
ตื่นนะตื่นนะไอ้เหี้ยไม่มึนนะไอ้สัตว์
ไม่เห็นเบียร์กลวยไหมมานี่มานี่ตามมานี่ตามมานี่
ยังมาครบดิดันมาข้างหน้าหน่อยข้างหลัง
เข้ามาเข้ามา
มาหน้าดิข้างหน้า
มานี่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 
ฟังถึงเจนะฟังถึงเจ
มานี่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 ขับขึ้นมานะขับขึ้นมานะเดี๋ยวกูจะเอาคนไปปล่อยEMP นะพี่แจ็คพี่เจเหลืออะไรมึงสั่งลงนะเคป่ะเดี๋ยวกูจะพุ่งไปแล้วนะกูจะพุ่งเข้าไปมั่วเลยนะ
ตั้มพุ่งเข้าไปแล้ว
เยอะๆนะเน้นกักศพนะ
พี่ตั้มพุ่งไปแล้วนะพี่ตั้มพุ่งไป
มาขับมามึงขับมามึงขับมาข้างหน้ามึงชนข้างหน้ามึงมาชนข้างหน้าไอ้สัตว์
เสาฟังกูรวมเสารวมเสารวม
เสาเสาขวาเสาขวาตรงพอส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 ตรงพอสขาวพอสพอสพอสขาวพอสขาวมา
เสารวมเสาแดงรวมเสาแดงมันมีเสาเดียว
มาพอสขาว
มีเสาเดียว
ยิงดิยิงให้ตกดิ
ใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อน
รอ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 ฟังกูฟังกูฟังกู
ฟังพี่เจคนเดียว
ลงให้ไวลงให้ไวลงให้ไว
ลงแล้วลงเสา
ไปลงกับเพื่อนไปลงกับเพื่อน
ทำให้
มาเล่นกลุ่มเดียวกัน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 
รวมไว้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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นรวมไว้รวมไว้รวมไว้เฮ้ยเนี่ยหลุดมาตัวนึงเอาดิเอาดิเอาดิเอามาดิเอาดิ
ปล่อยขึ้นไปเลย
มาเล่นสายมาเล่นสายให้หมดมึงฟังกูมึงเล่นสายให้หมดมึงเล่นสายให้หมดมึงช่วยเพื่อนนะ
เล่นไปเล่นไป
มาดันมาเฮ้ยฮัลโหลตรงกลางเนาะ
มาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมาเล่นสายให้หมดมึงฟังกูเป็นหลักมึงฟังกูมึงไหวมึงชุบเพื่อนนะมึงชุบเพื่อนดันไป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 น้องมึงดันไปชุบชุบกักศพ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 
เยอะ ไหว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 
ไปเล่นข้างหน้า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 น้องไปเล่นข้างหน้าไปเล่นข้างหน้าไปเล่นข้างหน้า
อร่อยมึงอย่าแยกดิมาตรงนี้มา
สวยกัก กักให้หมดกักให้หมดสวย
เฮ้ยเชียวเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เพื่อนนี้อย่าเอาศพไปหลังบ้านอย่าเอาศพไปหลังบ้าน
มาเล่นไหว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 เล่นเล่นเล่นไปเล่นไปเล่นไป
เอาเพื่อนนี้เพื่อนนี้เพื่อนนี้หลังบ้านโดนเยอะหลังบ้านโดนเยอะเพื่อนนี้เพื่อนนี้
ตาย
โง่คุยสวย
บอกเพื่อนมาเล่นรวมกันหน่อยเล่นรวมกันหน่อย เล่นรวมกัน
ตายตายตายเฮ้ยอย่าไปเล่น
ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบปิดตัวชุบมึงฟังมึงเล่นเมดมึงเล่นเมดมึงเห็นบนรถเห็นเปล่ามึงเห็นบนรถเปล่ามึงเห็นบนรถเปล่ามึงเห็นบนรถไหมมึงเห็นบนรถไหมมึงเห็นบนรถไหม
เล่นกันหน่อยฮัลโหลเล่นกันหน่อยตรงนี้เล่นกันตรงนี้เล่นกันฮัลโหลยัดไป
ลิเกิดพิลิเกิดพิลิเกิด หาเพื่อนมองหาเพื่อนมองหาเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบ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 
ยัดไป ยัดไปยัดไป
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
ไม้ล้มไม้ล้มซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำไม้นะมึงเห็นตัวชุบไม้ต้องแท็กเฮ้ยมึงต้องแท็กเห็นไหมไอ้เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรเหี้ยชี้สัตว์โง่ไอ้ควาย
เหี้ยเหี้ยอะไรเหี้ยกาก
ทำครัวอะไรสัตว์ไอ้น้อง
เอาศพมาหน่อยดิเอาศพมาหน่อยดิ
มึงเห็นข้างหลังปะมึงเห็นข้างหลังปะมึงชุบมึงปิดตัวชุบให้หมดดิยัดไปยัดไป
ยัดไปยัดไปยัดไปจะตายแล้วจะตายแล้วจริงๆจะตายเลยจริง
โอเค
เอาศพไปดิ
กูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ตู้แดง
สวยชุบกูขึ้นมาน้องชุบกูขึ้นมา
กันได้กัน
ใครอยู่นอกวงวะ
เพื่อนตายกลางไฟเพื่อนตายกลางไฟตายกลางไฟ เพื่อนตายกลางไฟ
ตู้แดงตู้แดงมาชุบ เฮ้ยข้างหลังตู้แดงตู้แดงมาชุบ
บอยชื่อเนี่ยแหละมึงจะจำจนมาตายอ่ะ
ตายควายทำเหี้ยอะไรสัตว์
กูอะไร
ขาดิ
ที
ทีไม่
เลยทีเลย
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยยัดยัด ยัดยัดยัด
ไปทุเรศสัตว์กูดูบอยจำชื่อกูไว้ขยะ
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรพวกกระจอก พวกกระจอกเหลือเหี้ยอะไร
เป็นร้อยตัวกูเหมือนพวก
ทำเหี้ยอะไรพี่กู
ควาย
แกมึงไหว
ทำครัวอะไรทำครัวอะไรจน เฮ้ยมึงดันมาข้างหน้าดิมึงดันมาข้างหน้าดิมึงดันมาข้างหน้าดิมึงเห็นข้างหน้าไปสัตว์มึงดันไปมึงดันไปเติมข้างหน้ามึงฟังกูมึงดันไปเติมข้างหน้าไปเติมข้างหน้าให้หมดไปเติมข้างหน้าให้หมดสายพอแล้วมึงไปเติมข้างหน้าให้หมดมึงฟังกูไป ทำคุยอะไรเหี้ยจนไอสัตว์นอนทำเหี้ยอะไรเหี้ยเหี้ยขยะขวาตีลูกหน้ามึงได้ไปเด็กเหี้ย
เฮ้ยเอาศพไว้ในวงนี่แหละ
ไอ้คุย เหี้ยขยะ น่าสมเพชไอเด็กเหี้ย
โอ้พี่เจเราเสียพี่เจเราเสีย
จอกไอเด็กเหี้ยเล่นกี่ทีก็แพ้ไอเด็กเหี้ย
มันหมดแล้วมันหมด
เหี้ยปะลัก
พี่อย่าลืมมีสายฟ้าครับตัวฟาร์มมา
ทำควยเนี่ยทำควยเนี่ยทำควยเนี่ยทำควยอะไรเฮ้ยทำควยอะไรทำควยอะไรมึงไม่ใช่ชนะตู่ทำควยอะไรมึงไอ้เหี้ยเหี้ยจนไอสัตว์
ร้องดิ
เหี้ยจนสภาพมึงโคตรดูดิเดินทำอะไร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 ของมึง ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำไรทำไรเหี้ยจนทำไรทำไรเหี้ยจนทำไรอย่างจนไหนควายเกาะมีใบเด็กเหี้ยตบเกาะไปใบสัตว์ตบเกาะไปใบเหี้ย ไอสัตว์ตบเกาะไปหรือตบแต่ไก่เด็กเหี้ยตบแต่ซิลเวอร์มึงอะตบเกาะไปเหี้ยตบแต่ซิลเวอร์โดนโกก็ร้องไอ้ควายไอเด็กเหี้ย
4455
ควายไหวไปเหี้ยหัวควาย สัตว์ร้องอย่างไรเหี้ยสัตว์ร้องอย่างไร ไอ้เหี้ยสัตว์ร้องอย่างไรเหี้ยสัตว์ร้องไอ้สัตว์ร้องอย่างไรเหี้ยสัตว์ร้องอย่างไร เหี้ยสัตว์ร้องอย่างไรสัตว์ร้องสัตว์ร้องอย่างไรเหี้ยสัตว์ร้องอย่างไรเหี้ยสัตว์ร้อง เหี้ยสัตว์ร้องอย่างไรสัตว์บวกสามอย่างวะเมื่อต่อเลยขับอา34อย่างวะสัตว์ร้องขับอา34อย่างวะอาสัตว์ร้องเหี้ยขับควายสัตว์ร้องประมูลเหี้ยอย่างวะ34อย่างวะเหี้ยสัตว์ร้องอย่างวะสัตว์ร้องสัตว์ร้องอย่างวะเหี้ยควายไม่เจอเลยไอเด็กเหี้ยไม่เห็นเจอเลยอา34กูไม่เห็นเจอเลยคุย ทำเลยพี่ชาย เอาศพมาพี่เลิฟ
หลังโกดังหลังโกดัง
เฮ้ยใครไม่มีศพมองหากูดิ
เฮ้ยมันมาศพที่กูมีที่กู20ศพ มาที่กู
เย็นร้านเย็นพอ
เจนเพื่อนพอแล้ว
GTB ติดไหมวนอยู่
ไป
เห็น GTB ดำไหมวนอยู่นะติดไหม
ฟ้าเหลืองไปเพื่อนฟ้าเหลืองไปเพื่อนฟ้าเหลืองไปเพื่อน
เห็น GTB ไหมมาศพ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  มานี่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 
เข้าไปเข้าไปเข้าไปหลังโกดัง
ไปเอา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 
มึงต้องพูดว่าในโกดังหนีเงี้ย ในโกดังโกดังมาในโกดังมึงอย่าพูดว่าหลังดิในโกดังดิ
หลังโกดังมีไฟหลังโกดังมีไฟ
มีไฟพี่
มันมีสองอันเนี่ยมานี่
ไปเอาไปเอาไปเอาศพมา
เจ็ดแต่แรกศพกันนะศพของผมนี่สายฟ้าเดี๋ยวเผื่อผม
มันมีอีกนะไอ้ศพเหลือเยอะเลยนะใครยังไม่มีศพปะ
ใครยังไม่มีโซ่กู
ได้ได้
โกดัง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 มึงหาโกดังแล้วโกดังมึงจุ่มดู
มีศพอีกป่ะมีศพอีกป่ะ
บึมบึมศพบึมเมาศพบึมเมา เนี่ยนี่โกดังว่าโกดังบ้านนี่เนี่ยอยู่เต็มเนี่ยเนี่ย เทคดำเนี่ยไป GTB นะ
เท่เหรอ
ไม่ เทก่อนก็ได้
ขึ้นมาพี่
ศพปืนใครเอาศพปืนไหม
ไม่เป็นไรมันสกิปประเทศช่างมัน ยกที่อื่นมันดึงไม่ได้ไม่เป็นไร
เอาศพย่างฮัลโหลใครศพบ้างมานี่หน่อยเร็วเนี่ย มีแต่อยู่เนี่ย
เลย3 4ศพ3 4ศพมาเอา
เร็วเร็ว
อะไรพี่
ไปหาที่จบกันดีกว่า
เห็นไหม บีเอ็มบีพี่เกตเนี่ยเร็ว
มึงเห็นศพไปเลยเชิญเลือกทำใจชอบเลยสัตว์
บีเอ็มหน้าโกดังบีเอ็มหน้าโกดัง
หน้าโกดังเนี่ยเร็ว
ในโกดัง
เร็วเร็ว
หลังนี้เราไฟหลังนี้เราไฟหลังนี้เราไฟ
เร็วเร็วเร็ว
เลยสามศพไปเอาเลยสามศพไปเอา
นี้เราไฟบีเอ็มโกดังนี้เราไฟได้เห็นไหม
ไปเอาไปเอาไปเอาอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวเพิ่งออกไม่ได้
มึงฟังกูนะอย่าพยายามอย่าลากด้วยกันนะหารถ ไป
ไม่ได้เป็นไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เป็นประเทศ
ไม่เป็นไรพี่
เลยศพนึงเลยศพนึง เลยศพนึงเลยศพนึงมาหน่อยเลยศพนึงไม่มี
เอาถุงห่อให้ผมหน่อยพี่ผมเลข86พี่86 86ถุงห่อหน่อยพี่ชายเอา86พี่ แล้วตัวกูเป็นเฮียเนี่ย ไปหกกับพี่ขอห่อหน่อยพี่
จะเพิ่งห่อนะขอปล้นแป๊บ
ได้พี่ได้ยังไม่ปล้นพี่ เฮ้ยตัวเป็นเฮียอะไรวะทำไมผมปล้นไม่ได้วะ
โอ้โห AD9
ไปกด
เลยนี่หว่าคนนี้
ไปกดโหเฮียไม่ชุบเลยเหรอ โหงอมเกินขวย ปล้นไม่ได้วะพี่คีมผมปล้นไอ้นี่
ทำไมปล้นไม่ได้อ่ะ
ใช่ปะ
ใช่ปล้นไม่ได้ เดี๋ยวค่อยปล้นก็ได้
ปล้นไม่ได้พี่ปล้น
ห่อเลยไหม
ไปหนึ่งพี่
นี่ก็ปล้นไม่ได้เหมือนกันไม่น่าจะเป็นที่เราแล้ว
เฮ้ยเป็นไรวะแขวงอม
ห่อเลยเปล่า ห่อเลยเปล่าเจ็ด
โอเค ไปหนึ่งพี่ขอซ่อมรถก่อนแล้วห่อพร้อมกันพี่โอเคปะพี่เลิฟ
จัดไป
เราอยากเติมน้ำมันก่อนวะพี่เอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวห่อเลยห่อเลยพี่ห่อเลยไปหนึ่งนะ1 2 3ห่อเลยพี่ ข่วยเฮียแม่งห่อปล้นไม่ได้ว่ะเฮียข่วย เฮียข่วยปล้นไม่ได้ว่ะข่วย
ห่อ16ห่อ16
ข่วยปล้นไม่ได้ว่ะข่วย
วาย